สวัสดีครับพวกับผมนนทบุรีปันทองเกษตรพัโลกครับวันนี้พามาดูใบกะเพราแดงครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชครับที่คนไทยนิยมนํามาประกอบอาหารนะครับแล้วก็เสริมความอร่อยอร่อยให้กับอาหารของประเทศไทยเราครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับว่าดูแลใบกะเพราแดงอย่างไรบ้างสวัสดีครับสวัสดีครัแนะนําตัวหน่อยชื่อปุ้ยค่ะคุณปุ้ยสั้นๆเลยนะคุณปุ้ยตรงนี้อยู่เขตตาบลนครปฐมจําบลันราบิบม อำเภอบางเลนนลราพิโลมอําเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมใช่ค่ะสวนกะเพรายาวเหยียดมีประมาณพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยล่องหนงประมาณไร่หนึ่งค่ะอ๋อประมาณไร่หนึ่งเลยใช่ค่ะและแน่นอนครับเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วเรามาพบกับคุณปุย้ยตอนนั้นกุ้ยช่ายเนาะค่ะคุณปุย้ยปลูกอะไรบ้างนอกจากนอกจากกะเพราแดงนอกจากกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายแล้วก็โหระพาโหระพาอ่าก็จะวนแบบนี้เนะาะากัดหอมมีประกาศด้วยใช่ขึ้นชายก็ใช้หมดแหละเอ นะครับก็คือปลูกพืชหลายอย่างใช่ค่ะนะครับแต่รอบนี้เป็นกะเพราแดงเห็นมีกะเพราขาวด้วยใช่ค่ะนะครับต่างกันมากน้อยแค่ไหนกะเพราแดงกับกะเพราขาวในเรื่องของการรับซื้อในเรื่องของการดูแลกะเพราขาวนิยมกว่าค่ะพอประกอบอาหารแล้วสีสันมันจะสวยกว่าอืมได้รับความนิยมมากกว่าใช่ค่ะแต่เราก็มีกะเพราแดงด้วยใช่ค่ะกะเพราแดงจะได้ทางด้านความหอมและเผ็ดร้อนมากกว่าแน่นอนครับ เวลาผมผมเองก็ชอบทานผักกะเพราเนาะผมจะใช้กะเพราแดงฮะเพราะว่ามันได้รสชาติที่จัดจ้านขึ้นอ่านะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วกะเพราแดงเราห้าเดือนแล้วค่ะห้าเดือนค่ะอ่าอ่ะห้าเดือนแล้วเหรอครับใช่ค่ะเก็บมากี่รอบแล้วครับเนี่ยเย,ะะเยอะแล้วค่ะเยอะแล้วแสดงว่าเก็บตลอดเลยเก็บตลอดค่ะ,ะครับคือถ้าถ้าหยุดน่ะหยุดก็หยุดได้แค่สองสามวันแล้วก็ต้องกลับมาเก็บอีกแล้ว มันแตกยอดแตกใบอยู่อย่างนี้ตลอดใช่ค่ะอ่าแ,<ต>และแน่นอนแล้วแน่นอนว่าคุณปุ้ยใช้โฟทใช่ค่ะอ่านะครับใช้โฟทีฉีดประมาณกี่วันครั้งครับอาทิตย์ละครั้งค่ะ7วันครั้งค่ะอ่าแล้วการใส่ปุ๋ยมากน้อยแค่ไหนคะใส่ปุ๋ยนี่เดือนละครั้งเดือนละครั้งเองใช่ค่ะถือว่าน้อยไหมถ้าเทียบกับการดูแลกะเพราของสวนอื่น น้อยที่อื่นเขาจะบอกว่าให้ทุกครั้งหลังตัดทุกครั้งหลังหลังเด็ดหลังตัดไปเนี่ยจะต้องใส่ปุ๋ยเลยแต่ที่นี่ไม่ไม่ใช่จะใช้วิธีการใส่แค่เดือนละครั้งและฉีดโพทีมบงคุดอาทิตย์ละครั้งมันกลับกันเลยอันนี้ก็คือพอะคือใบก็ยังใหญ่อยู่สวยอยู่แตกเร็วอยู่อย่างที่เราเห็นเลยใช่ค่ะก็มันก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้ทุเรศอ่ะมันก็ไม่ได้ขี้เละอะไรเงี้ยก็ยังสวย ก็ยังสวยอยู่นะครับยาวเหยียดแบบนี้เห็นตรงนู้นคนงานกำลังกำลังตัดใช่ไหมใช่นี่มาแล้วค่ะกัก็แสดงว่านะครับการฉีดพ่นโฟทีทุกๆเจ็ดวันทําให้เราเก็บผลผลิตต่อเนื่องมาตอนนี้จนห้าเดือนแล้วใช่ค่ะโอหได้เงินไปพอสมควรเนาะอ่านะครับแล้วการใช้โฟทีกับพืชผักอย่างอื่นเป็นไงบ้างคะแชร์นิดนึงคือคือคือส่วนตัวชอบโฟทีเพราะว่า หนึ่งมันใช้น้อยอแล้วมันก็เปรียบเปรียบเสมือนปุ๋ยตัวหนึ่งนี่แหละแล้วก็เป็นอาหารทางพืชคือเหมือนเป็นอาหารเสริมก็เราก็เลยใส่ให้กับผักทุกตัวแล้วก็อย่างกระเพราขาวอะ่ะใบก็ใหญ่หใหญ่มากโหระพาก็ใบใหญ่แล้วก็มันก็จะเก็บได้นานหลายเดือนใบมันก็จะที่แตกออกมาใบามันก็จะใบใหม่อะ่ะใบมันไม่กระด้าง มันจะสวยอ่ะเรายืดอายุด้วยใช่โอเคอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนครับที่ผสมเร็จนับโดยการน้ใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทีนะครับส่งเสริมการเจริญเติบโตและได้กำไรแบบต่อเนื่องนะครับเพราะเนื่องจากว่ายืดอายุการเก็บเกี่ยวให้เธอได้มากนะครับนู่นฮะคนงานยังเก็บกันอยู่เลยนะครับเก็บทุกวันเลยเนาะเก็บทุกวันเก็บทุกวันได้ต่างทุกวันครับถ้าอยากได้แบบนี้นะครับเคล็ดลับง่ายๆครับแค่เอาโฟทีไปใช้ครับ วันนี้ผมนัทวงศ์มมทองกเกษตรโลกต้องขอบคุณคุณปุ้ยมากลาไปก่อนสวัสดีครับ